เข้าสู่บทที่ สิบเจ็ด ค่ะ ใช้จิตสำนึกเพื่อการให้อภัย ในจักรวาลแห่งนี้มีเรื่องมหัศจรรย์มากมาย หนึ่งในนั้นเป็นพลังที่เกี่ยวข้องกับทุกชีวิต พลังงานนี้เป็นกลางและมีอยู่เพื่อการเติบโตของทุกชีวิต เราเรียกพลังงานนี้ว่า กระแสแห่งชีวิต กระแสแห่งชีวิตไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งจักรวาล ตอนนี้เองมันก็ไหลเวียนผ่านคุณอยู่ กระแสนี้เป็นกระแสแห่งความสงบ สันติภาพ ความงดงาม ความสดใส และความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณต่อต้านกระแสนี้ในจิต ด้วยการมีความคิดที่ตรงกันข้ามกับกระแสนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ การติดขัดทางอารมณ์ที่จะก่อตัวขึ้นในจิตใต้สำนึก ซึ่งก็เป็นสาเหตุของสิ่งลบๆที่เกิดขึ้นในชีวิต พระเจ้า จักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความทุกข์และความวุ่นวายใดๆในโลกใบนี้ ความคิดลบอันชั่วร้าย และบ่อนทำลายของมนุษย์ต่างหาก ที่เป็นต้นเหตุของสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นมันเป็นเรื่องงี่เง่ามากๆ ที่เอะอะโทษพระเจ้า เอะอะโทษจักรวาล เอะอะโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลามีเรื่องร้ายๆ หรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับคุณ หลายคนมีอุปนิสัยในการต่อต้านกระแสแห่งชีวิต โดยการกล่าวโทษพระเจ้า จักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องไม่ดีในชีวิต พวกเขาโกรธ พวกเขากล่าวโทษ และพวกเขาเชื่อว่าพระเจ้า จักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือต้นเหตุของความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น ตราบใดที่ยังมีความคิดเช่นนั้นอยู่ จิตใต้สำนึกจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้รับในสิ่งที่พวกเขาคิดและเชื่อ คนเหล่านี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ ถ้าพวกเขาต้องการก้าวไปข้างหน้า พวกเขาต้องเห็นความจริงและปล่อยวางความคิด หรืออารมณ์ที่เป็นภัยอันตรายที่พวกเขามีต่อปัจจัยภายนอก วินาทีที่พวกเขามีภาพของความรักในหัวใจและจิต วินาทีที่พวกเขาเชื่อว่า พระเจ้าจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักและห่วงใย ดูแล ทนุถนอมให้กำลังใจ และนำทางพวกเขา จิตใต้สำนึกจะยอมรับภาพที่เขาเห็น และความเชื่อที่เขามี จากนั้นจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขาได้รับในสิ่งเหล่านั้น ชีวิตให้อภัยคุณเสมอ ทุกครั้งที่คุณทำมีดบาดนิ้วตัวเอง ชีวิตให้อภัยคุณ พลังที่อยู่ในจิตใต้สำนึกจะรักษานิ้วของคุณ เซลล์ใหม่ๆจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาปกคลุมบริเวณที่โดนบาด จนบาดแผลจะสมานและหายสนิท ถ้าคุณทานอะไรไม่ดีเข้าไป ชีวิตก็ให้อภัยคุณ ด้วยการทำให้คุณอาเจียนออกมาเพื่อปกป้องสุขภาพของคุณ ถ้าคุณทำน้ำร้อนลวกมือของตัวเอง ชีวิตจะลดความเจ็บปวด และมอบผิวหนังเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ให้กับคุณ ชีวิตของคุณไม่เคยถือโทษหรือว่าโกรธคุณเลย มันให้อภัยคุณเสมอ และทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้คุณกลับมามีสุขภาพที่ดี แน่นอน คุณต้องให้ความร่วมมือด้วยการมีความคิดที่ไปในทิศทางเดียวกันกับกฎของธรรมชาติ